Lion นะครับ Z ทู Gen สอง เนาะตัวนี้ Gen สอง ก็จะมาการใช้กุญแจนะครับ การใช้กุญแจแบบนี้ก็ รีโมทครับอันแรกก็จะเป็นปลดล็อกกับล็อกแล้วก็สตาร์ทนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูสำหรับการสตาร์ทโดยใช้รีโมทนะครับ ก็กดที่ที่เป็นรูปสายฟ้าเนาะกดสองครั้งนะครับ หนึ่งสอง อ่าอันนี้ก็คือพร้อม บิดพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ กดรีโมทสองครั้งไม่ต้องบิดกุญแจนะครับ แล้วก็ ถ้า จะดับเครื่องก็กดปลดล็อกสองครั้ง อ่ามันก็จะดับไปนะครับหรือเมื่อไหร่ที่เรากดล็อก นะครับ กดปุ่มล็อกไปปุ๊บกุญแจก็จะไม่สามารถบิดได้นะครับ กุญแจก็จะไม่สามารถบิดได้ ส่วนวิธีการเปิดเบาะนะครับ กดปลดล็อก หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ให้บิดมาทางนี้นะครับ เบาะก็จะเปิดออกนะครับ เบาะก็จะเปิดได้เลยแบบนี้นะครับ ส่วนเมื่อไหร่เมื่อไหร่ที่เรา ปิดเบรกเกอร์ไว้นะครับ ถ้าเราปิดเบรกเกอร์ไว้ แล้วเบาะมันล็อกอยู่นะครับ ถ้าเราปิดเบรกเกอร์ไว้เราก็จะไม่ไม่สามารถ บิด กุญแจได้นะครับ ถ้าเราปิดเบรกเกอร์ ดังนั้นที่ที่ตัวที่ตัวกุญแจนะครับ ก็จะมีลูกกุญแจอยู่บริเวณนี้ ลูกกุญแจ สามารถเลื่อนปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันกุญแจออกมาได้ เราก็เลื่อนกุญแจออกมาได้ มันอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถเอากุญแจไป ไขที่ ตัวรถได้นะครับ โดยที่สังเกตด้านบนจะมีลูกศรอยู่นะครับ ให้เราดันดันตัวนี้ขึ้น นี่ แล้วก็สามารถเอา กุญแจเข้าไปเสียบได้เลย ถ้ากุญแจเข้าไปเสียบแล้วก็จะทำให้เราสามารถบิดได้นะครับ ดังนั้น เอากุญแจเข้าไปเสียบแล้วก็บิดมาทางเปิดเบาะ นะครับ เวลาเราเปิดเบาะได้แล้ว เราก็มาเปิดเบรกเกอร์ ทีนี้ไฟในตัวรถก็จะทำงานนะครับ ก็ มีประโยชน์เผื่อใครใช้ ยังไม่เป็นนะครับ